สวัสดีครับผมพบกับผมอำนวยวาวจังหรีดนะครับกับช่อง YouTube ราชมัล GUN เองเช่นเคยนะครับและเพจ Facebook ราชมัล วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเทคนิคการบรรจุกระสุน นะครับการ reload กระสุนลงใน แมกกาซีนนะครับใน หรือว่าซองกระสุนนะครับ ปืนกึ่งอัตโนมัติปืนหรือว่าที่เราเรียกกันติดปากว่าปืนแมกกาซีนนะครับก็คือการโหลดกระสุนเนี่ยครับ ว่ามีเทคนิคยังไงที่จะทำให้เราโหลดได้ ง่ายขึ้น แล้วก็โหลดได้ยังไงได้เต็มอัตราโดยที่ ลดการเจ็บนิ้วนะครับเจ็บนิ้วในการโหลดส่วนมากก็จะสำหรับสุภาพสตรีหรือว่าท่านที่หัดโหลดใหม่ๆนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคของผมนะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับมาดูวิธีการครับ อันนี้เป็นแม็กCZ 97B นะครับขนาด.45บรรจุ10นัดนะครับ10นัดแล้วก็นี่กระสุนนะครับกระสุนขนาด.45นี่นะครับ ขั้นแรกนะครับวิธีการจับนะครับ ผมจะจับกระสุนในลักษณะนี้นะครับ ดูนะครับ ก็คือใช้ตรงข้อนิ้วกลางนะครับผมจะใช้ข้อนิ้วกลางรองกระสุนไว้ประมาณครึ่งนัดครับแล้วก็นิ้วโป้งขวา เนี่ยนิ้วโป้งขวานะครับกดลงไปผมถนัดขวานะครับนิ้วชี้ประคองแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ นะครับดู ผมจับประมาณนี้นะครับเนี่ยครับ เมื่อนิ้วโป้งออกกระสุนก็จะไม่หลุดประคองไว้แบบนี้นะครับแล้วก็นี่ครับ แล้วเมื่อนำมาใส่แมกกาซีนนะครับผมจะ ใช้ตรงนี้นะครับ นี่ครับบริเวณครึ่งนัดตรงนิ้วกลางแตะไว้ที่ประมาณเนี่ยครับ ปากแมกกาซีนนะครับแตะไว้ที่จุดประมาณปากแมกกาซีนครับแล้วก็ใช้นิ้วโป้งกดลงไปโดยที่ปลายนิ้วชี้จะแตะไว้ที่ปากแม็กนะครับ แล้วก็ใช้นิ้วโป้งกดลงไปครับพร้อมกับดันนะครับกดพร้อมกับดันเข้าไปแล้วก็ปล่อย เนี่ยครับสำหรับนัดแรกแบบนี้นะครับต่อไปนัดที่2นะครับก็จับเหมือนเดิมครับนัดที่2ผมก็จะจับเหมือนเดิมครับวิธีการแต่ตรงนี้เทคนิคอีกนิดนึงก็คือเมื่อนัดตั้งแต่นัดที่2ลงไปมันจะมีท้ายกระสุน โผล่ขึ้นมาแล้วก็กระสุนมันก็จะโค้งมนนะครับมันจะไม่เหมือนลิ้นกระสุนในที่เราบรรจุนัดแรกก็กดท้ายลงไปนะครับ กดท้ายช่วยให้มันยุบลงไปครับแล้วก็เหมือนเดิมครับปลายนิ้วชี้แตะ ปลายนิ้วชี้แตะนะครับพร้อมกับนิ้วโป้งกดนะครับกดลงไปแล้วก็ดันเข้าไปนะครับเนี่ยครับลักษณะนี้นะครับก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับ3 4 5 6 7 8 9 และ 10นะครับมาครับ10นัดครับนี่นะครับ10นัด เต็มความจุนะครับ โอเคครับก็เห็นไหมครับว่า จะ ไม่ยากนะครับถ้าท่านจับจังหวะถูกนะครับ ก็คือหาความถนัดในเทคนิคของแต่ละบุคคลนะครับสำหรับผมนะครับก็ ผมถนัดแบบนี้นะครับแล้วก็ เท่าที่ผมลองทดสอบบรรจุลองแข่งเล่นๆกับเพื่อนๆมาสัก 5-6 คนก็ถือว่าผมบรรจุได้เร็วกว่า เพื่อนๆในกลุ่มนะครับสำหรับเทคนิคผมบรรจุแบบนี้นะครับอยากให้เพื่อนๆลองนำไปปรับใช้ดูนะครับอันนี้ก็เป็นแมกกาซีนขนาด 9 มม.นะครับของซิก365 12 นัดเนี่ยครับการบรรจุก็เหมือนกันครับเนี่ยครับจับในลักษณะเดียวกันแต่กระสุนมันจะเล็กกว่านิดนึง ดันเข้าไปครับนัดที่2ครับนัดที่3นัดที่4ครับ แล้วก็นี่ครับนิ้วชี้ประคองนะครับ นิ้วชี้ประคองนิ้วโป้งกดนะครับแล้วก็ดันนะครับโป้งซ้าย กดช่วยครับ เข้าไปนะครับ8 9 10 11และ12เห็นไหมครับเข้าไปหมดแล้วครับ12นัด ครบตามจำนวนนะครับง่ายๆเลยครับ นี่ครับก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่ผมนำมาฝาก เพื่อนๆนะครับและ FC ทุกท่านนะครับ ถ้ามีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับกด Subscribe กดติดตามกันด้วยเช่นเดิมนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไร ดีๆมาแนะนำหรือนำเสนอก็จะนำมาให้ท่านได้ชมกันเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ